เอ๊ะอะไรสีดำดำลอยอยู่กลางทะเลที่ลอยอยู่กลางทะเลอาจจะเป็นสารชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ ทดลอง 1 เตรียมสายสำหรับใส่ในภาชนะทั้ง 3 ภาชนะ 2. ภาชนะที่ 1 เทน้ำมันพืชกับน้ำ 3 ภาชนะที่ 2 เทแอลกอฮอล์ล้างแผลกับน้ำ 4 ภาชนะที่ 3 เทน้ำมันพืชกับแอลกอฮอล์ล้างแผล 5 สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารทั้ง 3 ภาชนะว่ามีสารแยกชั้นของสารหรือไม่
สรุปผลการทดลอง น้ำกับน้ำมันพืชเกิดการแยกชั้น น้ำกับแอลกอฮอล์ล้างแผลไม่เกิดการแยกชั้น น้ำมันพืชกับแอลกอฮอล์ล้างแผลไม่เกิด
ดังนั้นสีดำดำที่ลอยอยู่กลางทะเล
การแยกชั้น
ก็คือน้ำมันที่อาจเกิดการรั่วไหลจากเรือขนส่งกลางทะเล